ผานสี่ตราช้างครับ สภาพใหม่ๆเลย วันนี้รอเจ้าของมารับครับ นี่ปิดการขายเรียบร้อยครับ ผานสี่ตราช้างครับ ของ ของสี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ ก็มีสภาพสวยๆเข้ามาครับ แต่ลูกค้าจองไว้แล้วครับตัวนี้ รอมารับตัวครับ อันนี้ค่อนข้างสวยเลยสภาพ เดิมจากโรงงานครับ จากคูโบต้าครับ ถ้าได้มองหาอุปกรณ์สวยๆครับ ติดต่อครับ ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดสามสามห้าสองสอง ครับ อันนี้มาให้ชมครับลูกค้ามาจำไว้แล้วรอมารับครับ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถครับ ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดสามสามห้าสองสอง ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกของ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด สภาพเดิมมากครับ ลูกค้าเห็นถูกใจปิดการขายเลยครับ ราคาเบาแน่ครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ เหมือนได้ใหม่ครับ เป็นผานบุกเบิกตราช้างครับ หัวน็อตมาร์กยังอยู่เดิมๆครับ น็อตใสๆครับ มาร์กไว้เดิมไม่มีขยับ น็อตไม่ขยับเลยครับตัวนี้ถือว่าสภาพสวยมากครับ ใบผานก็ยังเป็นตราช้างเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ ถือว่าใช้น้อยครับ เก็บรักษาดีมากครับ ใช้งานอยู่แต่ว่าใช้น้อยมากครับ ผานบุกเบิกตราช้างครับ ถ้าในมองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงครับ ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดสามสามห้าสองสอง ครับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ราคาเป็นกันเอง คุยง่าย ผานดูไม่ยากครับ ไม่ต้องกลัวว่าดูเป็นไม่เป็นครับ เราก็ผมอธิบายและมีวิธีการดูให้ครับ ครับ ครับ ฝากไว้หนึ่งชิ้นครับ อุปกรณ์สวยๆ เป็นมาให้ชมครับ ว่าสภาพสวยครับ ลูกค้าปิดการขายเรียบร้อยครับ รอมารับครับ วันนี้มาให้ชมกันครับ อุปกรณ์สวยๆของตราช้างคูโบต้าครับ อีกแล้วหนึ่งชิ้นปิดการขายครับ ขอบคุณครับ